เฮียปูครับ พี่ปูครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่ปู vpn Auto Service จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เจอพี่ปูก็ดีแล้วนะครับ มันมีคำถามพี่ปู มีคนถามมาว่าซื้อ Rocco สองศูนย์สองศูนย์
ครับ
นะครับโฉมใหม่เนี่ยนะครับ อยากจะทำช่วงล่างเหมือนบกได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะผมขอคุยกันแบบเป็น step ต้นๆ สมมุติคนมีงบจำกัด
ครับ
นะครับ คนที่มีงบจำกัดจะต้องเริ่มต้นอย่างไร
ครับ
อ่ะพี่ปูคนที่มีงบจำกัดนี้เขาต้องเริ่มต้นยังไง เขาเปลี่ยนแค่โช๊คสี่ต้นได้ไหม
ได้ครับ
ก็คือพูดง่ายๆ เอาโช๊คโรงงานออก
ถูกต้องครับ
นะครับสี่ต้น
ครับ
แล้วก็เอาโช๊ค Ironman ใส่
ครับ
โช๊ค Ironman ก็จะมีกระบอกขาว เรียกว่าอะไรครับ
กระบอกดำโฟมเซลล์
โฟมเซล
ครับ
แกน
แกประมาณสิบแปดมิล
สิบแปด มิล
ครับ
กระบอกขาวถ้ายัดกระบอกขาวแทนไอ้ของโรงงานไปก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นต้นต้น
สองหมื่นต้นๆอ่ะ
สี่ต้น
อันนั้นจบแบบง่ายๆเลย
ใช่ครับ
ง่ายๆเลยแล้วลอง
ครับ
feeling ในการขับ ถ้าสมมุติว่าใส่กระบอกขาวไปเสร็จเรียบร้อย
ครับ
แล้วมีการลองขับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการไปต่อ
ครับ
อยากยกสองนิ้วละ
เพิ่มสปริงเอา
ก็เปลี่ยนสปริงหน้า
ครับ
สปริงหน้าไอ้สปริงหน้าคู่หนึ่ง
ครับ
อ้าวแล้วด้านท้ายล่ะครับแหนบ
ด้านท้ายก็จะมีสองตัวเลือกนะ ก็จะใส่ Adalip
Adlib เข้ากับแหนบเดิม
เข้ากับแหนบเดิมนะฮะ
ครับ
หรือจะเปลี่ยนแหนบทั้งตับก็ได้
เป็นของ Ironman ทั้งตับ
เป็นของ Ironman ทั้งตับ
อ่า ประมาณเท่าไหร่อย่างนี้ ถ้าเป็น
Adalip ก็จะอยู่ สามพัน กว่าบาท
อ่า สามพันกว่าบาท
ครับ
ถ้าผมยังไม่เปลี่ยนแหนบ ผมใส่แต่ Adlib
ครับ
กับเปลี่ยนสปริงข้างหน้ายกก็จะเป็นสูตรยกสองนิ้ว
ใช่ครับ
คราวนี้โช๊คกระบอกขาว
อ่า
กับกระบอกดำ Iron Man Foam Cell Pro มันต่างกันตรงไหนพี่ปู
มันต่างกันที่แกนก่อนนะฮะ
ครับอ่ะ
ครับ แล้วก็ความหนืด
ครับ
ของตัวเอ่อโฟมเซลโปรเนี่ย ความหนืดค่อนข้างที่ว่าจะเยอะมาก
อย่างของบกนี่
นะ
Foam Cell Pro แกนยี่สิบ
โฟมเซลโปร
มิล
ยี่สิบมิลครับ
พูดง่ายรถของบกมามาแนวบรรทุกเยอะ
บรรทุกเยอะ
แล้วถ้าเกิดเขาขับกระบะเปล่า Rocco เดี๋ยวนี้คนก็เที่ยวป่าเที่ยวอะไรเขาก็ไม่บรรทุกเยอะ
ครับ
ถ้าใส่กระบอกดำไปแล้วกระบะลอยๆมีสิทธิ์รู้สึกแข็งไปไหม
ไม่แข็งครับบกเพราะว่าด้วยด้วยสรีระของรถรุ่นใหม่นะแหนบมีการลดแหนบลงนะครับ
อืม
ฉะนั้นความหนืดเนี่ยจะช่วยดึงไม่ให้แหนบเนี่ยดีดตัวเร็ว
อ๋อครับครับเอ่ออันนี้ต้องเราต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนพี่โป ไอแหนบเดิมเนี่ยถ้าเป็น Rocco ตัวเดิมของบกเนี่ยแหนบมันมีหลายแผ่น
หลายแผ่นถูกต้องครับ
โทษโทษโทษทีนะพูดตรงๆภาษาบ้านๆเลยนะช่วงล่างมันห่วยมากๆเลยนะพอซื้อมานี่เล่นไลน์ไม่ได้เลยเมียด่ากดไลน์ในมือถือนี่กระเด้งนิ้วกระเด้งออกหน้าจอเลยนะ
ใช่ครับ
และกินข้าวมีจุกเพราะมันเหมือนกับมีผีดีดดีดหลัง
ใช่ครับ
บีบโอ้โหมันตลอดทางเลย
แทงตลอดนะ
ผมจึงเลยต้องเปลี่ยน
ครับ
คราวนี้ เพราะว่าของเดิมนี้แหนบมันเยอะมาก
เยอะครับ
พอโตโยต้าเปลี่ยนเป็น Rocco สองศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์ครับ
minor change เครื่องยนต์เป็นสองร้อยอะไรนะสี่แรงม้า
ครับ
ก็ทำการลดแผ่นแหนบแล้วครับ
ลดแผ่นแหนบลง
แล้วมีการกลับแต่แต่ว่าใช้ได้
ครับ
ผมก็ไปลองขับแล้วถามว่าใช้ได้ไหมตอบว่าต้องตอบว่าดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมเยอะ
แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหม
ครับ
ผมตอบแบบคนที่เคยขับคันนี้แล้วก็ทำมาแล้วนะ
ครับ
เฮ้ยมึงยังต้องทำอีกพูดตรงๆนะ
ต้องทำต้องเพิ่มอีกหน่อย
มันยังไม่ได้มันยังมีคำว่าดีดที่รอยต่อปูนซีเมนต์อยู่นี่ผมพูดตรงๆเลยนะพูดมากสปอนเซอร์มันจะออกวะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่ะต่อนะครับภาคสองนะครับ
ครับ
พูดง่ายๆนะครับบกลองละไอ้ Rocco ตัวใหม่ที่บอกว่าโอ้ยช่วงล่างนิ่มจนโอ้โห กินไอติมไม่โดนหน้าอะไรประมาณนี้นะ ยังไม่จริงนะผมบอกได้เลยว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมครับแต่ว่ามันยังมีความรู้สึกเก็บรอยต่อปูนซีเมนต์ยังไม่โอเคเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าคนที่ขับ revo ถ้าต้องการช่วงล่างดีกว่านี้ต้องทำช่วงล่างใหม่
ต้อง ครับ
เมื่อกี้พอเราคุยกันถึงช่วงล่างกระบอกขาว
ฮะ
สรุปผมใช้กระบอกขาวสี่ต้นเท่าไหร่ครับงบประมาณ
อยู่ประมาณสองหมื่นต้นๆ
อ่าต้องการยกสองนิ้ว
ครับ ก็เพิ่มสปริงหน้าอีกหกพัน
อ่าหกพัน add the lift อีก
ครับ สามพันกว่าบาท
เก้าพันกว่าบาทอ่าเขาหลวงพะลงค่าแรงอาจจะหมื่นนิดๆนะครับแล้วก็ของเดิมไปบวกกับงบประมาณเดิมก็เป็นประมาณเท่ากับว่าต่อจิ๊กซอว์แบบ
ครับ
สองหมื่น กว่าบาทกับ หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
เอออย่างนี้ก็จบละ
ใช่
แต่แต่ถ้าต้องการแบบว่าทำเหมือนบกเลยนะครับใช้ Ironman Full Set
ครับ
Full Set ก็จะประกอบไปด้วยโช๊คกระบอกดำเขาเรียกโฟมเซลโปร
ครับ เซลโปร
โปรกับไม่โปรต่างกันตรงไหนพี่โปร
ต่างกันที่ ตัวสีของกระบอกก่อน
อ่าดำขาว
ดำขาวนะฮะแล้วก็แกนของโชค
ครับ
สิบแปดกับยี่สิบมิล
แกนใหญ่แกนบางกว่ามันดีกว่าตรงไหนครับ
แกนใหญ่แกนเล็กกว่า คือคือคือด้วยที่ว่าโฟมเซลโปรเนี่ยกระบอกใหญ่กว่านะ
ครับ
น้ำมันการบรรจุน้ำมันทุกอย่างเนี่ยก็จะมี เอ่อการที่ว่ามากกว่ากระบอกขาว
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็จะมีโฟมสำหรับระบายความร้อน
ครับอืมอืม
นะ ป้องกันการเกิดฟองเกิดอะไรด้วย
ครับอืม
นะครับ และโฟมเซลโปรเนี่ยสามารถถอดซ่อมได้
ครับ
โดยที่ว่าถ้าเราใช้งานหนักๆจริงๆเนี่ยมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันได้
ครับอ๋อหมายถึงว่าไอ้รุ่นของผมนี่ผมใช้นี่นะเราสามารถที่จะโอ้โหผมใช้เกิดโทษทีห้าปีไม่เคยรั่วเลย
ครับ ครับ ฮะ
ผมก็
ก็
อุปมาอุปไมยว่าโอ้ยน้ำมันมันอาจจะเสื่อม
ใช่ครับ
ผมสามารถที่จะถอดของ
ถอดเปลี่ยน
แล้วเทออกมาอ๋อแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่
ครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรข้างในใหม่
ครับผมก็ซ่อมได้ถ้ากระบอกขาวไม่ได้
ได้หมด ซ่อมได้ ใช่ครับ
อ่ะโอเคถ้างบประมาณเงินไม่มีปัญหา
อ่า
ผมอยากจะยกชุดเหมือนผมยกสองนิ้ว
ครับ
ทันทีเลยใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับก็โชคสี่ต้น
ถ้า โชคสี่ต้นสามหมื่นกว่า
สปริงสองตัว
สปริงอยู่คู่ละหกพัน
เดี๋ยวโชคคู่นี้นี่มันจะไม่เหมือนกับสีขาวละมันจะเป็นสตัด
ไม่เหมือนครับเป็นสตัดปรับได้ด้วย
สามารถปรับสูงต่ำได้
ใช่ครับ
นะครับอย่างของบกตอนนี้คือสามารถยกขึ้นได้อีกหน่อยนึง
ครับ
ยกลงได้อีกนิดนึงอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนแหนบ
แหนบหลังทั้งตับ
เราจะเรียกข้างละตับเนาะ
สองตับ ใช่ครับ
อ่าเปลี่ยนแหนบหลัง ก็ได้
แล้วก็บูท
ถ้าไม่เปลี่ยนแหนบหลังก็ได้อีก
ได้อีก
ก็ add the lift อันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ถ้าเอ่อ
ถ้าเอา full set ก่อนปีกนก
ถ้า full set นะ ก็จะมีเอ่อปีกนกเนี่ย ของ Ironman นะ เป็นตัวฟอนต์ นะครับ
มันจะดีกว่ากันยังไงครับ ปีกนก Iron Man เนี่ย
ดีกว่าคือด้วยมุมองศานะฮะการตั้งศูนย์ทุกอย่างเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็น้ำหนักความแข็งแรงเนี่ย มันจะแน่นอนกว่า
ครับ
เพราะว่าเป็นอลูมิเนียม
ครับ
นะครับ บูทก็จะทนกว่า
ครับอืม
บูทที่อยู่ข้างในตัวใหญ่ๆสองตัวนะฮะ
ครับอืม
ครับ ตัวนี้ก็จะมีความคงทนกว่า
ครับ
แล้วก็ปรับมุมล้อได้ง่าย
ก็ ครับ
ศูนย์ลงศูนย์ล้อก็จะ ไม่เพี้ยน และมุมมุมที่ยุบกับยกเนี่ยเพิ่มขึ้น
แล้วไอตัว drop เพลากงเพลากลางนะครับ
ตัวดอกเพลากลางก็ต้องใส่ เพราะว่ารถเนี่ยมีการยก
Iron Man มีให้ให้มาเสร็จ
มี ครับ ก็ชุดหนึ่งอยู่เก้าร้อยกว่าบาท
ครับอาเบเสร็จ
ครับ ก็จะมีตัวนี้คู่ละหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
อ่าทวนๆเลยลบถ้าสมมุติว่าผมทำ full set เลย Rocco สองศูนย์สองศูนย์พี่ปู
ก็อยู่ประมาณเอ่อ
ต้องควักตังค์เท่าไหร่จะได้ไปบอกเมียได้
<laughs> ไม่เกินแปดหมื่นบาท
ไม่เกินแปดหมื่นบาทโอเควิธีการบอกเมียก็อย่าบอก
ครบชุดเลย ครับ
แปดหมื่น บอกแสนเลยนะครับ เพราะเมียไม่รู้เรื่องหรอก แล้วอีก สองหมื่น เดี๋ยวค่อยเอาไปเลี้ยงฉลอง นะครับ ก็จะได้ช่วงหลังช่วงล่างใหม่
ครับ
ที่ firm ก็คือโช๊คสี่ต้น นะครับงบประมาณเฉลี่ย แปดหมื่น นะครับ รวมค่าลงค่าแรงนะครับ แล้วก็ สปริงสองปีกนกสองแหนบสองตรงเตงด้วย
ครับ ตรงเต็งครับ
ตัว drop เพลากลางนะครับครบเป็น
ตัวดับเพลากลาง
Iron Man full set
บูทยูรีเทน สารลงสาแหลกครบ
มีครบ
ครับ
บก.ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ช่วงล่างถ้าไม่ทำเนี่ย โคตรล่อนเลยครับ <laughs> นะโคตรล่อนเลยพี่ปู คือตูดมันจะออกอ่ะพูดง่ายๆเข้าโค้งอ่ะนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เขาอาจจะทำดีสำหรับคนที่ ขับรถ แปดสิบ เก้าสิบร้อยนะฮะประมาณนี้แต่ว่าอย่างของบก.เนี่ยรูด
ฮะ
หนึ่งร้อยหกสิบ
ฮะ
นะครับหนึ่งร้อยหกสิบต้องมั่นใจ ถ้าเจอลูกระนาดเลี้ยวโค้งไปเลยนะ
ใช่ครับ หลุด
นะอ่านะครับแล้วมันก็จบแต่สูตรนี้ต้องมีน้ำหนักบรรทุกหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ คือคือคือแหนบนะแหนบเนี่ยจะมีตัวให้เลือก
ครับ
มีทั้งหมดสี่ถึงห้าเบอร์
อ๋อของ Iron Man แหนบมีให้เลือก
ใช่ครับว่าเราต้องการระดับไหน
ครับ
เพราะว่าเราต้องคิดถึงกันชนหลังนะฮะ
อาทิเช่น อืมอืม
roll bar หรือสัมภาระที่ของเนี่ย โดยจะมีน้ำหนัก constant แช่ไว้ก่อนนะครับว่าว่าเรามีอะไรที่ว่าตายตัวติดกับรถก่อน
ครับ อ่าครับ
นะฮะ สิ่งที่จะค่อยมาคิดกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บเฮ้ยผมต้องการแบบบกอย่างนั้นไม่ได้ต้องมานั่งคุยกันก่อน
อ่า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 
ฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน
ครับครับ
ครับ
เอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวผมใส่เข้าไปสูตรนี้ผมยังไม่ใส่ winch หน้า
ครับ
สมมตินะสมมตินะ
ครับ
Rocco สี่คูณสี่ผมยังไม่ใส่ winch หน้าแล้วไอ้ชุดพวกนี้มันจะทำให้หน้าผมแข็งไปไหม
มาตัวนี้เนี่ยสำหรับบกเนี่ยคือเราเผื่อไว้แล้ว
ครับ
เพราะว่าบกได้มีการพูดคุยกับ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 ผมไว้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะใส่วินนะแล้วเดี๋ยว
ครับครับ
ค่อยมาเพิ่มกันชน
อ๋อหมายความว่าต้องต้องเลือกเขาเรียกอะไร
เลือกเบอร์สปริงให้ถูกด้วย
เบอร์สปริงให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฟันธงเอาเป็นว่าผมฟันธงให้เลยดีกว่ารถสี่คูณสี่ต้องมี
ครับผม
winch นะครับยังไงต้องมี
อ่า
winch นะครับสี่คูณสี่ต่อให้มี diff lock หน้าหลังมี traction control มีอะไรสุดยอดไม่มี winch ก็ กินข้าวลิงในป่ามาเยอะนะ ด้วยประสบการณ์บกนี่ฟันธงของบกนี่ก็วินซ่อนนะที่วินซ่อนเข้าไป
ครับ
หรือจะเป็นพวกแบกกันชนก็เอาให้ให้แน่นอนเลย
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบกกันชนก็ได้นะครับ วินซ่อนก็เก็บงานสวยงามนะครับ แล้วไปเป็นวินเชือกด้วย
ใช่ครับ
นะสรุปเราก็มีงบประมาณกันพูดง่ายๆเราคุยกันได้ตั้งแต่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ
ใช่ครับ
จบแค่โช๊คสี่กระบอก
ครับ
แล้วก็เพิ่มไปเป็น สามหมื่น กว่าบาท เพิ่มไปเป็น ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วแต่ต่อจิ๊กซอว์กับโช๊คอัพ Ironman ได้ นะครับบกก็ต้องเรียนเชิญอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวขอกลับกล้องให้เห็นหน้าบกบ้างนะ อันนี้ก็เป็น รายการนั่งคุยกันนะฮะกับพี่ปูนะครับนะผู้มีประสบการณ์นะครับ ผมเองนะครับก็ใช้พี่ปูก็ทำคันนี้ให้บกนะ อีกคันหนึ่งสปอร์ตไรเดอร์ก็เป็นคนทำให้นะครับ ก็ผมใช้ Ironman ทั้งสองคันนะครับ คันสี ทองสปอร์ตไรเดอร์
ครับ
วันนี้น่าจะห้าปีแล้วก็ไม่เคยแตก ไม่เคยย้อย ไม่เคยรั่ว ไม่เคยเฟอะ
ครับ
ไม่เคยเลยนะสำหรับไอ้ไอ้โช๊ค Ironman ที่ผมใช้ในสปอร์ตไรเดอร์วันนี้ก็ใช้อยู่ วันนี้กลับมาที่ Rocco ก็ สภาพ ขึ้นจะขึ้นอันนี้ขึ้นปีที่สามกำลังจะขึ้นปีที่สามก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่เคยทำให้ขายหน้าพูดง่ายๆไม่เคยทำให้น้ำมันมันเฟ้อออกมานะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้ชมคิดนะครับ สนใจที่อยากจะเปลี่ยนช่วงล่างอยู่เชียงใหม่นะครับ หรือไม่อยู่เชียงใหม่นัดคิวมาได้ เดี๋ยวนี้พี่ปูก็รับงานวันอาทิตย์ด้วย
รับครับ
รับวันอาทิตย์ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำแบบคล้ายๆงานทั้งวันอ่ะ
ทั้งวันใช่
ใช่ไหมครับก็จะนัดเป็นวันอาทิตย์ไปถ้าเป็นวันธรรมดาก็
ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่นี่ก็
แต่มันเครื่องฝัดเกียร์
อ่า Liqui Moly
ครับ
นะครับ ใช้ Liqui Moly นะครับ ร้านพี่ปูดูใน จี พี เอส ได้ แต่ถ้าพูดกันก็คือ แม่โจ้ตรงเข้าเมืองอยู่ด้านซ้ายแยกอะไรนะครับพี่ปู
ครับ แยกลิขิตชีวันหรือหนองจอม
อ่าแรก
ครับ
แยกลิควิดชีวันแล้วก็หนองจอมนะครับผมครับอ่านะครับ ยังไงก็ติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับผมพี่ปูครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Liqui Moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี